ช็อกทั้งวงการค่ะลูกชายพาแฟนเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะนักแสดงดาราอย่างทางด้านของพี่นกสินจัยเป่งพาณิชย์ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่วงการบันเทิงมานานแสนนานแล้วค่ะมีผลงานแสดงภาพยนตร์และละครมากมายถ้าพูดถึงฝีมือการแสดงนั้นเป็นนักแสดงที่ฝีมือคุณภาพมากๆค่ะภาพคู่เพื่อนชายสนิทนี้ล่าสุดทางด้านของหนุ่มกันได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับเพื่อนชายคนสนิทหลังได้ไปเที่ยวพร้อมแคปชั่น First Time Together in Phuket เดียมาวันมรสุมเข้าอีกทั้งยังได้ทิ้งท้ายข้อความเอาไว้เป็นรูปหัวใจอีกด้วยซึ่งงานนี้ทางด้านแม่นกก็เข้ามากดไลค์รูปดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันละค่ะแม่เพื่อนสนิทคนนี้จะเป็นคนที่มาทำให้แม่นกนั้นรักจนหัวปักหัวปั๊มหรือไม่คงต้องรอชมแล้วล่ะค่ะ